สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนตีบ้าน Clash of Clans นะครับ วิธีการเข้าตีบ้านยังไงให้ชนะ 100% นะครับ มาเริ่มกันเลย เราก็จะค้นหาบ้าน โอ้โห บ้านหลังนี้ครับ มีเงิน 500,000 น้ำมันม่วง 600,000 นะครับ เราก็จะเริ่มจากการเอาไฟฟ้าลงป้อมพูก่อนนะครับ ลงให้ครบ 4 อันเลยนะครับ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ไม่แตกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วิธีการต่อไปนะครับ เราจะใช้รถถังเข้าไปก่อนนะครับ แล้วปล่อยมังกรไฟฟ้ารวดเดียวเลยครับ ใช้ควีนใช้คิงใช้ปู่ลงไปให้หมดครับ ครับ มันอยู่ที่การวางตัวนะครับ เราจะมองตรงที่ไอ้ที่เป่าลมนะครับ มันหันขึ้นไปข้างบนกับข้างล่าง เราก็เลยจะเลือกโจมตีทางด้านขวาครับ ถึงจะมีโอกาสได้ดาว 100% ครับ เพราะมันไม่ต้องมีอะไรเป่ามังกรไฟฟ้ากับบอลลูนเรานะครับ มันจะได้เข้าไปโจมตีง่ายๆเลยนะครับ ก็รอไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ได้100ดาวแรก เราจะไปดูไม้2กันเลยครับ วิธีการเข้าโจมตีนะครับ ไม้แรกอาจจะง่ายหน่อยครับ เพราะบ้านผม10เลเวล12แล้วครับ คือไปเจอบ้านเลเวล10มันง่ายไปหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับ เลยเจออาจจะเจอไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะอัพปืนอัพอะไรไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่น Clash of Clans ครับ ส่วนใหญ่จะไปติด RV กับ PES มากกว่านะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับ ปล่อยไว้บ้านซะนานเลยครับ คนโจมตีจนโล่เหลือโล่ทองแล้วนะครับ เรารับของก่อนนะครับแป๊บหนึ่งมาครับ เราก็จะไปเริ่มไม้2กันเลยนะครับ ไปหาบ้านที่คุ้มๆหน่อยครับ บ้านนี้ยังนะครับ เงินน้อยไปครับ อยากได้สัก 5-6 แสนนะครับ วันนี้ยังครับ <laughs> เงินแทบไม่มีเลย ดูบ้านหลังนี้กัน บ้านหลังนี้ได้นะครับ 700,000 แล้วเราจะลงน้ำยาไปตรงป้อมพุ โห ตั้งติดกันอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ ตั้งติดกับที่เป่าลมแบบนี้เราสบายเลยครับ เราก็จะทำเหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้เราจะบุกจากด้านบนเอาควีนลงไปสู้กับคิงของฝั่งตรงข้ามครับ แล้วยิงเปิดอันติของควีนไปทำลายป้อมพุไปนะครับ ฝั่งขวาโอ้โห ตั้งป้อมนกอินทรีไว้ข้างนอกอย่างนี้หวานเลยครับ แล้วก็จะใช้มังกรไฟฟ้าลงไปทางด้านขวา แล้วก็ผูกวอร์เดนนะครับ แต่เขามีรอบนี้เขามีป้อมลาวาเลยครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ของเราเยอะกว่านะครับ ตอนนี้เขาแทบไม่มีอะไรที่จะทำลายมังกรไฟฟ้าเราได้ครับ เนื่องจากป้อมภูเขาได้ตายไปหมดแล้วครับ ผมแนะนำครับ การถ้าจะตั้งบ้านนะครับ ก็คืออย่าเอาป้อมพุไปใกล้กับที่เป่าลมครับ เพราะมันจะทำลายง่ายมากเลยนะครับ เราต้องควรตั้งแยกกันนะครับ เพราะอะไรสายอากาศเป็นสายที่ตีง่ายมากเลยนะครับ คือเวลาเราตั้งบ้านคือเราควรตั้งอย่าใกล้ชิดกัน2บล็อกนะครับ ถ้าใกล้ชิดกันมังกรไฟฟ้าสามารถทำให้ตายได้เลยนะครับ มันจะการตีบ้านง่ายมากเลยครับ ถ้าเราอยากให้เขาตีไม่ได้ 100% หรือให้เขาตียากๆก็คือเราอย่าตั้งใกล้ชิดกันนะครับ ไม้นี้ก็น่าจะสบายเลยครับ ป้อมก็ตายหมดเรียบร้อยแล้วครับไม้นี้ก็ได้3ดาวไปง่ายๆนะครับ ได้ทองมา 750,000 ได้น้ำมันม่วงมา 62,000 ได้น้ำมันดำไป 12,000 ครับ แล้วเราขึ้นลีก3นะครับ ไปชมไม้ที่3กันเลยครับ ไม้ที่3โอ้ง่ายไปครับ บ้านหลังนี้โอ้โหป้อมอินทรีพัง ป้อมลาวาก็พังโอ้โห แล้วตั้งอันนี้ใกล้ชิดกันครับ นี่หวานเจี๊ยบเลยครับ ง่ายมากนะครับถ้าเจอบ้านแบบนี้ ป้อมอินทรีก็พังป้อมลาวาก็พังแล้วก็ตั้งอันนี้ใกล้กันอีก ไม่ต้องคิดเยอะครับนี้ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ ควีนใกล้จะตายแล้วครับ มาดูจังหวะกันครับเราปล่อยอันนี้ไปเลยครับป้อมลาวาป้อมผู้พังแล้วครับ ปล่อยปู่วันเดนไปครับปู่วันเดนผมใส่เป็น skill ที่เพิ่มเหมือนเพิ่มน้ำมันม่วงอะครับทำให้ยิงแรงขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ ใส่ skill อมตะ กับ น้ำมันม่วง2อันนะครับ อันนี้ก็ดูจากทรงแล้วจะไม่มีปัญหาครับเพราะตัวละครเราเหลือเยอะมากครับควีนก็ยังไม่ตายเลยครับ ดูดิครับทั้งใกล้ชิดกันนี้มังกรไฟฟ้ายิงทีเดียว ตายพังหมดเลยครับ นี่ครับคือข้อเสียที่ใกล้ชิดกันแต่ถ้าเจอภาคบกก็จะอีกอย่างหนึ่งครับแต่ ส่วนใหญ่ ถ้า ตีไม่ค่อยเก่งหรือว่าอะไรแนะนำให้ใช้มังกรไฟฟ้า มีสิทธิ์ชนะ 100% นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ อาจจะชาร์จนานหน่อยแต่ยิงทีบอกเลยตายหมดครับ ไม้นี้ก็ เรียบร้อยครับ3ดาวง่ายๆครับได้ทองมา 590,000 ได้น้ำมันม่วงมา 570,000 ครับ ส่วนน้ำมันดำได้10,000 บาท โอ้ทรัพยากรไม่ได้เข้านานมา 600,000 นะผมจะอัพของเข้าไปอีกก่อนนะครับ ไม่ได้อัพนานครับโหรั้วก็แพงซะเหลือเกินครับ ไม่รู้จะอัพอะไรดีครับอัพ ปืนไปธนูไปละกันนะครับ ส่วนวิธีการตีมันไม่ได้ยากเลยครับขอให้ทุกคนไปฝึกฝนแล้วก็มันจะมีวิธีการตี ทางบก ทางอากาศนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการตีทางบกนะครับตียังไงให้ได้ 100% การเข้า ถึง ป้อมเขาวิธีการลงพูดตัว ลงพื้นที่หาจังหวะพื้นที่ว่าตรงไหนควรลงตรงไหนใช้น้ำยาอะไรบ้างแล้วผมจะมาสอนภายในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ผมขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ